ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมืดมัว ไปเบิดเลยบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแล้วก็พร้อมความ อ่าแป้แปนสะอาดสะอ้างพี่น้องเอ้ยดินดอนตอนหญ้า ของน้องเอสเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพร้อมเฮือนซานของพ่อเราตอนนี้ อ่า ว่ามีข่าวดีเข้ามาแล้วว่าซั่นทางพ่อเราก็ได้เนาะ อ๋อถ้าว่าปรับ ปูนจะก่อเฮือนเราลงไปนี่ ถือว่าสมบูรณ์แบบพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม เด้อเด้อเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาวันนี้เป็นเช้าของวันอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อ เช้าของวันอาทิตย์ อากาศดีดีพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นวันอาทิตย์หลายผู้หลายคนก็สิพาครอบพาครัว ไป เที่ยวเนาะไปวัดไปว่า พี่น้องเอ้ยหรือว่าไป หาเที่ยวทางนั้นทางนี้เนาะเป็นวันของครอบครัวอีกวันหนึ่งหรือว่าเป็นวันพักผ่อน ก็ว่าได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเด้อทางกบวนสารวันค่ะ มาเปิดคลิปอยู่พี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยตอนเช้าๆหลังจากออกไป บ้านน้องแช่หรือว่าบ้านน้องออนเนาะไปโอ้ลมเรื่อง ตะนางสิมาอ้อมสวนให้เราเนาะ แล้วก็ขึ้นมาทางพี่บ้านนี่มาเยี่ยมยามบักลาเอสเนาะ อ่า เอาพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นเด้อทางกบวนสารวัน กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขสุคน เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บาบุญสาละวันอีกคือเก่าคือเดิมวันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า พากันเฮ็ดพี่ชังอยู่เด้ตอนเรากินข้าวกินน้ำแล้วบ่ เนาะบาบุญก็บ่มีหยังมาฝากคนมิตรนี่แหละ อ่า แหนมหรือว่าอั่วพี่น้องเอ้ย อ่าซื้อสามสามอันนี่ก็บ่แม่นถูกๆได้พี่น้องเอ้ย ร้อยกว่าบาทบ่ได้นี่ <laughs> อีหยังก็แพงช่วงนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาไปหาบักหลาเอ็ดก่อนบัดนี้พี่น้องพากันเฮ็ดสังอยู่ โอ้โธ่พี่น้องเอ้ย จอบเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย จ๊ะเอ๋ สบายดี โอ้คือเขามานี่คืออุ่นเนาะ ฮะ นอนบ่น่ะ กินนม <laughs> ฮะ อ่า เห็นเสียงเลย คือสิหนาวเนาะ ใช้ทงตีนทงมือให้อยู่บ่
ใช่
ใช้อยู่ อืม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 พี่น้องเอ้ย กินข้าวแล้วบ่ทางแม่
ยัง
ยังอยู่
โดย
บ่อยากบ่
ยาก <laughs>
อยาก
โดย
ให้ลูกกินนมก่อน
โดย
เอ่อให้ให้มันกินนมพอแหละแม่ก็ไปกินข้าว เฮ้ย
สวัสดี
สวัสดีน้องละ
โดยกินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินอาหารยัง
กินกินข้าวปุ้น
กินข้าวปุ้น
อ่า
บ่แม่นข้าวข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นเนาะอ่า
นี่ได้บ่บุญเนี่ยสิเห็นคลิปน้องเกดนี่เด้เราไปขอทานตอนนั้น
อ่า ใช่
มีบ่าว <laughs> บ่าวบุญบ้านป่าสัมภาษณ์เด้
อืม โอ
เก้าปี
้ ไม่น้อยเนาะ
เดี๋ยวเสื้อสีแดงนั่นเด้
โอ้ เก้าปีไปตอนนั้นเนาะ
บ่ทางหญ้าน่ะเก้าปีแล้วว่ะ
เออถามยานะเก้าปี <laughs> เออผมมาขอทานอยู่คิวรถ
เด้อ เลย
ตั้งแต่ปีได้นี่
สองพันสิบสอง
โอ้สองปีที่แล้ว
เลย
โอ้บ่บุญบันปลายมันก็จื้อเนาะ นั่นน่ะนั่งเจ้าคออยู่
แล้วแต่เสื้อสีแดงนั่นน่ะชื่อย่างชื่อก็บ่แม่นชื่อเกตก็เจ้าเออเนี่ยชื่อสะเทียน
อ่า โอ้โดยโดยโดยพี่น้องเลย
เราเราก็หัวแล้วมึง
อ่า เบิ่งคืนหลังหัวตัวเองนี่ดอกไอ้เนาะ
เลย กินข้าวกินข้าว
อ่า
กิน
ไม่เท่าอันนี้ว่าไปนะ
เลยมึงไม่เท่ามาผูกแขนมื้อนั้นนั่นเด้
อายะ เออ อ๋อไปจักมื้อน่ะน้องน้องเกต เพิ่นไปขอทานจักมื้อน่ะ
จักอะไรมื้อแหละ
เออไปนอนพุ่นเลยบ่น้องเกต
เลย
บ่น้องเกต ไปนอนพุ่นเลยบ่
โดย
ไปขอทานน่ะ
โดย
ไปนอนอยู่ไสน่ะยามนอนน่ะ
นอนแคมทาง
นอนแคมทางเลย
โดย
โอ้
<laughs>
บ่หนาวบ่
หนาว
อ่า อายะพานอนบ่
โดย
อืมได้เท่าไรไปขอนะแต่ละมื้อ
หกแสน
หกแสน
โดย
ไปจักมื้อ
ลายมือ
หลายมื้อแล้วเนาะ
โดย
อืมเอามาแล้วซื้อข้าวกินเนาะ
โดย
โอ้ยหลายเนาะ เออ <laughs> เอาในที่สุดก็มาฮอดมื้อนี้ได้แล้วเนาะ ที่ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ช่วยเหลือเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นบุญของเจ้าแหละพี่น้องเนาะ ทุกๆคนต้องผ่านความทุกข์ผ่านความยากมาทุกคนพี่น้องเอ้ย อ่า โอ้รถไผน่ะ ฮะ รถทพ่อบ่
เลย
โอ้คือใส่ชุดรอชุดงามแท้มื้อนี้พ่อ
ไปปัสการ
เออวันอาทิตย์เนาะ
โดยโดย
เออสบายดี
โดยสวัสดี
ไปจักโมงนี่ สิไปละ
โดยไปที่นี่เลย
เอ อสิไปได้ละ
โดยโดยโดย
มีน้ำมันใช้อยู่บ่น่ะ
นี่ อยู่ในแอปไซต์มัน
อืม
ไปปัสการอยู่บ้านบ้านบางบุญนี่
อ่า
ติดมันมือแสน
อ่า นอนรับอยู่ว่าเมื่อคืนนี่
โดยนอนหลับอยู่
เห็นว่าได้ข่าวดีอะนอนบ่หลับ
โดย
รับอยู่เนาะ
โดย
เออเมื่อใดสิพากันมั่งกันลือ
มื้ออื่นมันเลย
มื้ออื่นบ่
โดยมื้อนี้เพราะว่า
มื้อนี้น่ะบ่ว่างแล้วมื้อนี้เนาะ
โดยนมัสการ
ติด ไปนมัสการมื้อนี้บ่ว่าง
โดย
ไปเบิดมื้อบ่
มันมื้อเลยมื้อนี้
เบิดมื้อแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
ค่ำบ่ได้มาเนาะ
วันสิบเอ็ดโมงออกมาสิบเอ็ดโมง
อืม ไปนมัสการนั่นไปไปไป คือเฮือนหมู่นี่บ่ ไปเฮือนบ่หรือว่าไปไป
บ่แม่นบ่
ไปโบสถ์บ่
เออบนโบสถ์อันนี้นมัสการ
อืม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  โอ้ยนอนดีใจนำหลายเด้อ
โดยโดยโดย
ที่ได้ เอ่อปรับหน้าดินบ่หรือว่าม้างเฮ็ดเฮือนใหม่เบิดเลยบ่
ปรับนาเด่นเนาะ
เออ ปรับหน้าดินแล้วต้องม้างในเฮือนนี่เนาะ
โดยมั่ง มั่งก็ยกเอาฝากพุ่น
ไปปลุกอยู่พุ่นบ่บัดนี้
โดย
ปลุกกระตูบอยู่บัดนี้
โดย
ฮะ
มั่งเอา ยกเอาชื่อ
ยกเอาซื่อๆบ่
โดย พอตั้งชื่อเพิ่นตัวนั้น
อ๋อตั้งซื่อๆ
มั่งตัวนี้
อืม
พุ่นพอตั้งเอาชื่อ
โดย ตั้งเอาซื่อๆเนาะ
โดย
เออๆๆไปชาวยันพ่อพาไปเนาะ
เอาอายุดีมีแฮงเจ้าอวยพรให้
โดยโดย โดย โดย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 ไปไปถ้าแม่ก็ไปบ่
โดย มาตรการอยู่นี่
เอ้าคนละบ่อนบ่
แม่นำกัน รถจะดี ทำคือเขาเปลือกให้เขาพุ่น
อ๋อเออๆโดยโดย
เขาหนึ่ง
อืม
รถก่อน เดี๋ยวตายข้างทางรถเป็น
ตายกลางทางได้เนาะ โอ้ยน้องเอ้ย เคยตายอยู่บ่
เฮ้ย <laughs> นี่ก็รถตะดองให้
เออเราตะดองเอาให้
โดย
ฮึ ฮึบ ฮึบ เออ เออ ไปไปไป ไปแล้วพี่น้องเลยเนาะ อืม วันอาทิตย์เนี่ยเราต้องไป เนาะ สิมาหาทางตู้แม่ก่อนบาดนี้ สบายดีตู้แม่
โดย
โอ้สบายดี
บัดนี้โดยโดย
นอนรับอยู่คืนนี่
รับ
รับอยู่เนาะ
โดย
เออดีใจบ่ใช่ได้ปรับหน้าดินแหละ
ดีใจเลย
เออ
เงินดี
โอ้ยพี่น้องเนาะ สิมั่งเฮือนมั่งซานออกไว้พุ่นได้บาดนี้เนาะยกย่อเอาเนาะ
โดย
อ่าพี่น้อง เอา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  คอยว่ากันไปมื้ออื่นพูดให้พี่น้องยกย่อ มื้อนี้คือสิบ่ทันแล้วเนาะ
โดย
เพราะมื้อนี้ก็เป็น วันอาทิตย์เนาะ
โดย
พ่อและแม่ก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ย อ่าแล้วจะแม่เด้แม่จะไปเวียกเนาะ
โดย
โดยโดยโดยสบายดีเด้อแม่เด้อ
โดยสวัสดีเลยขอบใจ
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยแม่เราก็ได้ เราฟังความลาวบ่เป็นปานใดเนาะ อืม เอาละเอ็ดก่อนพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วกินนมนะ อืมเอานี่ของฝาก
ขอบใจ
หมู คนนั้นฝากคนนี้ฝากโอ้ หลายเนาะ
โดย เปลี่ยนเงินแน่
ฮะ
เปลี่ยนเงินบาท
เปลี่ยนเงิน เจ้าใช้เงินหมูเป็นบ่เงินบาทนะ
เลย
อืมเปลี่ยนอะไรใบหยัง
สองสองพัน
สองพันบาท อ๋อ เอามาใช้เงินสองบาทคือหลายแท้
ข้าเจ้าฝากมาให้
พอไพ่เอาให้เจ้า
โดย ลงเลยสิ
บาตูนบ่
บาตูน
โอ้บาตูน
เพิ่นฝากเอาให้หกพันบาทแต่เราว่าเก็บเก็บเมียนสองพันบาทนี่ แล้วน้องว่าเอ้ยยานเปลี่ยนคืน
เออ
อยากเปลี่ยนนำบาบุญได้บ่
เปลี่ยนนะบาบุญ
เลย
บุญมีเงินหอดบ่เนาะ เปลี่ยนเท่าไหร่เนาะ อืม จะจะเปลี่ยนเท่าไหร่
นี่
สองพัน
เลย
อืม
<laughs> ถ้าได้นี่
ฮะ
ได้นี่
ห้าแสน
แสน
<laughs> จะเปลี่ยนได้เท่าไหร่อ่ะพันหนึ่งอ่ะ
พันหนึ่งได้หกแสน
หกแสน เอ่อ
แต่บ่ฮู้จักเปลี่ยนหม้องใด
อืม ถือว่าเปลี่ยนมองใดเนาะ เออเพราะว่าไปเปลี่ยนก็ต้องพู้นแหล้วบ้านดงพู้นแหล้ว พอบ้านดงก็เซโปนพู้นแหล้ว
ยานตำรวจจับ
<laughs> ตำรวจจับเป็นยังคืออยากตำรวจจับ
บ่เคยบายเงินนี่
เออบ่เคยว่าเงินบาทยันตำรวจจับ
เลย
โอ้ยจะเป็นอย่างเด้เนาะ บ่เป็นหยังดอกตำรวจจับดอก
เปลี่ยนนำบ่บุญ
เออ เปลี่ยนเอาบนนี่บ่คุณมีฮอดอยู่บ่เนาะ
เลย
เบิ่งก่อนเด้อ
คือช่องใบได้หลายบ่
ฮะ
ใบ
สองใบนี่ก็ล้านปลายบ่ได้
ร้านเท่าใด
อ่าบ่บุญบ่บุญเปลี่ยนให้พ่อน้องป้าเมื่อวานนี่ หกแสนสามสิบ หกแสนสามสิบพัน
เลย
พันหนึ่ง
เลย
เลยเลย
พันเดียวนี่
อ่า
คือลายแท้
โอ้ลาแล้วเนาะ ใบเดียวได้หลายใบแล้วนะ
นี่นะ
อ่า
ตอนนี้รวมหมดเท่าไรได้นี่
กันหนึ่งล้านสองแสน หกสิบพัน
แม่น
ฮะ เอาเด้อบนสิถามบอลบนแลกเปลี่ยนเงินตาเด้อ
เลย
อ่า ถามปัญหาเด้อ ถามมันก่อน ฟังนำกันว่าสิเรียนเท่านี้ถ้าเรียนมื้อนี้เท่าใด แต่ละมื้อมันบ่คือกันเด้เนาะ
เลยมันลงบ่
แม่น ขึ้นๆลงๆ เรามาหับสัมปจัก
ฮัลโหลสบาย
โลสบายดีเนาะ
โดยสบายดี
เออน้องเลทเงินเลทเงินบาทเท่าไรเลยนะบาทเอากีบนะ
บาทเอากีบวะ
แม่น
หกสามศูนย์ไหน
อ๋อหกแสนสามสิบเนาะ
โดย
โอเคขอบใจขอบใจเนาะ
โดย โดยโดย
อ่าเป๊ะ
เอ๊ะ
หกแสนสามสิบพัน
โดย มีช่องใบนี่เท่าไร
มีสองใบน่ะคูณเอาแล้ว
บ่ฮู้ละ
อ่าหกแสนสามสิบคูณสองแหละ อ่า หกแสนสามสิบ คูณสอง นี่ หนึ่งล้านสองแสนหกสิบพัน
โดย
เงินหนูบุญสิฮอดอยู่บ่ฮอดหนึ่งล้านเนาะ
ฮอด
หนึ่ง นับมันก่อนเด้อ
อ่า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนี่เอาพันหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ฮะบ่ฮอดจ้ะ ได้แต่พันเดียว
โดย
แลกได้แต่พันเดียว อีกพันหนึ่งจะเอาไว้แลกกับ ผู้อื่นก็ได้เด้อ นี่บุญสิแลกให้พันหนึ่งก่อนเด้อ
โดย
ให้เจ้าไว้ใช้ หกแสนสามสิบพัน
แล้วก็ลุงเฮิมอีก
อืม ให้ลุงเหิมไปแล้วบ่ เฮาเฮ็ดคอแลกเงินไปหน่อยเนาะ เดี๋ยวมึงก็สิไปแลกต่อ
โดย
บุญไปตลอดเด้
โดย
อืม อ้าวลองนับเบิ่ง
บ่นับก็ได้
ฮะ
จุบแล้ว
จุบแล้วบ่
เลย
เออ ให้บุญสองพันเลยบ่
ฮู้ละจักเท่าใด
โอ้ยให้บุญพันเดียวก็พอตัวเนี้ยไปแลกลุงเฮิม อีกหกอีกได้สำคัญนี่แหละหกแสนสาม
เลย เลย
อืม เพิ่นสิเอาไปแลกให้เจ้า
หมดเลยเงินบ่บุญ
ฮะ
ได้ได้ใบเดียวมันเงินลายน่ะ
<laughs> เนาะได้ใบเดียวหนึ่งเจ้าคือได้หลายแท้เนาะ
โดย
โอ้ยค่อยลุบแล้วนี่เนาะ
โดยลุบละ
<laughs> เออเอาเอาเอา
คือบ่บุญมาคิดว่าเปลี่ยนเด้
ฮะ
ตัวตัวนี้ลายตัวนั้นน้อยเด้
อืม
ใบเดียวมันนี่ลายเบอร์ลายใบเด้
เดี๋ยวคอยไปเปลี่ยนอยู่ห้านข้างหน้าพุ่นละบ้านดง
โดย
บัดคอยไปเปลี่ยนอยู่บ้านดงนี่บ่ได้สำเปลี่ยนให้เจ้าสำบ่จัก ขอยย้านลบอีกบ่จักพี่น้องบ่เป็นหยังเนาะ เออ เอาไว้ซื้อนมให้ลูกเนาะ
โดย
เบิดแล้วบ่นมลูกน่ะ
ยังยังกองหนึง
ยังหลายบ่ มีกล่องหนึ่งบ่
เฮ้ย
อืมเบิดแล้วบอกวนได้ซื้อมาให้เด้อ
โดย
อืม อืม เอาเอาพี่น้องเอ้ย อ่าเด้อ เก็บไว้ดีเด้อเงินเด้อเงินค่าน้ำแก้วเด้อ
โดย
อืม ให้เมีย
โดย
หกแสนนี่สิบมื้อบ่ได้จึงได้เนาะไปขอทานกี่บ่
เออแต่ก็ ลายมือแล้ว
อ่า บางเทื่อก็บ่ฮอดซ้ำบ่
นี่ เลย จ้ะ
อ่า
เออ เออ
เดี๋ยวลุงเฮิมเนี่ยเปลี่ยนเล่าเลย
เลย
ถามแล้ว
ลุงเฮิม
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 โดย
เปลี่ยนเงินแน่
มีหยังกันน่ะ
โอ้เงิน ใบพันพุ่นนะ
อืม
แล้วห้าลูกบ่มีให้แลกดอกล่ะเอ้ย
<laughs>
อย่าว่าแต่พันบาทเถอะเอาสบายดีเด้อทางพุ่นเด้อ
สบายดีสบายดีพี่น้องมีหยังกันลุงเฮิม
โดยสบายดี เอาหนูไหมคะเอาหนูค่ะหนูหนูค่ะ
<laughs> ฮะ
เอาเลยประกอบให้พูด
มันตาย อืม
นี่แล้วมากันได้อันนี้คือหนูหนูพุกบ่บุญ
ตะวัน รวยดิ
อืม
ซื้อมาตัวละแสนกีบ
ปาโถ
อ่าสิมาเก่งชูกินนี่แหละ
อ่า ขับแล้วแต่เนาะ
กินข้าวเช้าแล้ววะ
เรียบร้อยแล้ว
อะไรยังกินน่ะนะ
กินกระปุ้น
อ่า
อืม
มันสิอยู่ท้องอยู่บ่
เจ้านายก็หิวได้นี่เจ้าเฮ็ดแล้วพอดีหิวได้นี่
โดย
อ่า เอาไว้เอาไปเปลี่ยนครับบาจันก็ได้เอาบาจันมา
เลย
เป็นคักอยู่บ่ล่ะ
เจ้านายบาจันเพิ่นมา
นั่งลงก็ได้ลูกอะนั่งลงก็ได้เออ
จันมีอยู่ดอก อืม
เวลา
ปูนให้แต่
เนาะ
หนึ่งเลยแต่สี่แสนกีบนี่ก็ต้นโตนี่
บ่เคยบายเงินนี่ยานตำรวจ
ย่านตำรวจจับบ่
โอ้จัก ได้เงินอยู่บ่าวบ่าวยังก็ให้ไปเปลี่ยนในห้านทองแล้วว่า
อืม
เปลี่ยนไม่ใช่ว่าเปลี่ยนจังได๋เขาว่านี่เขาแบบเขายั่วเฮาบ่เคยฮู้เนาะ
อืม
เขาว่าเงินปลอมนี่เอ้าเฮาก็จะเป็นป้าให้เขาละล่าล่ะ
อืม
บ่ฮู้เลย
เนาะความบ่ฮู้เด้
เนาะ
บ่เป็นหยังดอกได้
จังได๋เขาว่านี่บ่แม่นเงินแท้นี่เงินปลอมนี่
อืม
โอ้เขาเฮ็ดจับๆนั่นป้าแล้วปบเลย
โอ้ยเนาะ
เขาตัวอยากได้เงินเฮาเนาะอะเนาะ
แม่นแหละ
เฮาบ่ฮู้เด้
น้องเราย้านพี่น้องเนาะ เออ เอาตู้นั้นมาให้ติ
เลย
อืม ได้หลายใบแล้วนี่ เปลี่ยนนำบ่จันอีกหกแสนสามคือกัน
เลย
เอาเปลี่ยนนำมาบุญหกแสนสาม
เลย
ใบเดียวถือสบายเลยไปแลกได้หลายใบเนาะ
เลย
น้องแก๊สได้ไปขอทานได้บ่เงินบาท เพิ่นให้แต่เงินกีบบ่
บ่ฮู้ไปขอทานมาบ่ฮู้
อืม เออ ไปขอทานบ่ฮู้เนาะ
แล้วบ่ยอมรับขอทานยังเห็นคลิป ตัวจิกยังบ่ยอมรับว่าขอทาน
อืมบ่แม่นเฮาบ่
แล้วว่าบ่แม่น
เออ เพิ่นให้เงินหยังจะไปเนี่ย จักพันเพิ่นให้แต่เทื่อน่ะ
ประมินอนเลย
ใหญ่ได้เนาะเนาะ
บ่ฮู้บ่
เคยได้บ่สำนี้ล่ะ
เออแล้ว
เคยได้อยู่บ่เคยได้
ผู้หนึ่งให้พันหนึ่งสองพันนั่นนี่บ่ อืม
เออ
สองพันเงินนี่คล้ายๆเนาะอ้าย
โอ้สองพัน
สองพันสองพันเงินกี่ ชื่อเปียงนัวก็บ่ได้
อ่า <laughs> โอ้ยลูกชายก็นอนตุ้ยอยู่พี่น้องเอ้ยพวกเนาะ อ่าเบิ่งแป้งไม้คือแม่ได้ลูกชายเจ้าเนาะคนมีบุญนะ
โดย
เออผู้ชายคือแม่เด้ อืม นะตื่นละปกท้องแล้วนะ ปกปกหน้าอึกเราหนาๆเด้อ
เราให้คืนนี้
อืม
แม่เราให้
เจ้าเขาเอาผ้าปกเองนั่ง ผ้าผ้าผ้าปกหน้าอึกมัน พอเล็กน้อยตื่นเด้เขาต้องปกเพิ่นหนาๆให้เดี๋ยวมันตื่นตลอดเออเออเออ เออ ถ้าว่าเอิกเพิ่น เอิกเพิ่นบางๆเอิกเพิ่นบ่มีความ อบอุ่นน่ะมันตื่นดุ
โดย
ให้ยังว่าเราเต็งมันตลอดมันตื่น อืม เอาเอายังไง
บ่เงินนี่แบบมันกูดๆมันเก่าเขาเขาเจ้าบ่เอาเลยบ่
บ่เอาได้บ่คือเงินกีบเอาได้ อันนี้เงินมันเก่านะหนึ่งมันกูดมันยังนี่บ่ได้เปลี่ยนบ่
แบบนี้เด้มันเป็นแบบนี้
ได้ได้ได้นี่ใหม่ๆได้
โดย โดย
แต่ว่าเก่าแบบ กุดๆขาดนี่เพิ่นบ่เปลี่ยนให้เพิ่นบ่เอา
เป็นหยังบ่
แต่ละทิ่มมาล่าได้นี่ถ้าว่ามัน
เออ
เก่ามันยังเจ้าเปลี่ยนไปโลด
โดย
ให้บ่จันหรือว่าทีมงานมาเปลี่ยนเข้าไปโลด
แบบนี้เขายังเอาเนาะมันเป็นแบบนี้กูดๆแบบนี้เด้
ก็เฮ็ดแบบนี้น่ะได้อยู่อันนี้
เลย
ถ้าเราพับแบบนี้ได้อยู่
เลย
แต่ว่ามันมันขาดมันยังนะมันมันเก่าแล้วว่ามันบิดมันบินน่ะ
เลย
บ่ได้
แบบนี้เขาเอาเนาะ
ได้แบบนี้ได้อยู่ เก็บไว้ดีเด้อ
เลย
ว่าทีมงานมาก็เปลี่ยนไว้เนาะ อ่า
บ่ฮู้เลยแบบเบิกนี่ เงินผู้เบาตูนเอามาให้เบิ่งเมื่อวานนี่แล้วว่าเงินต่างประเทศ แล้วว่าสองลอนนี่คือเงินปลอมข้างนี้ให้ชื่อๆก็บ่เอาเลยเงินตัวนั้นน่ะ
อืม <laughs>
แบบคือเงินปลอมเลย
อ่า
ไอ้เคยเห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
เงินมันเป็นสองลอนเนาะ
แม่นสองดอน
มีเท่าได้เปลี่ยนสองลอน
สองดอนนี่บ่
เลย
ร้อยหนึ่ง
สิบกว่าบาท
ประมาณสิบพันเนาะ
โดยหกสิบกว่าบาทได้บ่บุ
แม่นประมาณนั้น
สิบพันบาทสิบพันกีบนี่
ประมาณสิบสามพันนี่แหละ สิบพันสามพันนี่แหละประมาณนี้แหละ
เลย
อ่า
เบิ่งอยู่น้อยๆเนาะเงินนั้นเนาะ
อืม
บ่ทอซำนี้เนาะ
แม่น
แท้เมื่อวานนี่
อืม
เบิ่งน่ะเย้ยยานอีกนะจักไปเปลี่ยนหม้องใดเลยเงินนั้น
อืม อ่าเอาเอาเอา มีแต่ไปเปลี่ยนไว้คืนบาทบ่ต้องถือไว้โดนเด้อมันเก่ามันยังอืมๆอ้ายมื้อนี้ก็เป็นมื้อดีมื้อหนึ่งเนาะเมื่อวานนี้
เลย เลย
ข่าวดีพอเจ้าเนาะเพิ่นสิไถดินบ่
เลย เลย
อ่าผู้ใหญ่เพิ่น อาจสิปรับหน้าดินให้เนาะ
เลยได้ยกแล้วเงินนี่บ่เสียงว่ะ
อืม
ยกแล้วจังน้อยนี่
ยกแล้วมื้ออื่นบ่
ใช่ บ่ฮู้ละบางเทื่อก็เดี๋ยวนี้บ่ บ่เสียงยังไปอยู่บ้านแข่งไข่
อืม ยกกระตูบนี่นี่
เลย
ควันไปควันมา
ยกไป <laughs> ว่าจะปรับอยู่นี่เนาะ
เลย
แม่นแม่นแม่น
คันง่ายไปทางนี้ใกล้เนาะ
อ่า
ไปอ้อมขึ้นเนาะ
แม่นละ โอเคยกช่วยกันอีกพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าทีมงานเฮามาหลายคนจะยกกลับคืนเนาะเขาอยู่ทางหน้าคุณมันจังบ่มียุงเนาะ
<laughs> เลย
ยินเสียงรถตลอดแล้วอยู่บนน่ะเนาะกลางคืนอ๋ออ๋ออ๋อแล้วเนาะ
โดย
ยังคนลืมเสียงรถเลย
เออ เออ
มันนอนขึ้นก็ให้แล้ว
ย่านแต่เพิ่น ย่านเพิ่นบีบบีบแต่แต๊แต๊กันลูกตื่น
บ่ไอ้เงินเงินแบบนี้เงินปลอมก็มีบ่
นี่
นั่นได้เงินปลอมเบิ่ง
บ่ฮู้แล้วนี่เงินปลอมมีเงินปลอมตำรวจจับได้ตอนน่ะ
นั่นน่ะ
อืมเงินแท้บ่เป็นหยังถ้าว่าเราถือเงินปลอม
ไอ้ไอ้อ่านเงินแท้บ่เนี่ย
เงินแท้นี่เงินปลอมมันก็สิตั้งในอยู่เงินแท้นี่
แท้เนาะ
แม่นคือเงินกีบเราคือกันเงินกีบมีปลอมคือกัน
เคยเห็นแล้วเงินกีบเงินปลอม
อืม
มันบ่มีรูปรูปตัวนี้น่ะ
เงินทุกสกุลมีปลอมเบิด
โดย
แต่ว่าก็มันก็สิบ่มีดอกเขาบ่ได้ปลอมตำรวจเห็นกับตัวตำรวจจับ
โดย
อืม <laughs> ก็ยังสงสัยเรื่องเงินอยู่พี่น้องกันเนาะเปลี่ยนใบหนึ่งไปแล้วก็ยังเอ่อยังบ่ยังยังบ่อุ่นใจอยู่เลยมาเปลี่ยนแล้ว <laughs>
ผมมีเงินเปลี่ยนให้แล้วนี่ที่
ถามเอาจันมาเด้อข้อยก็มีแต่เปลี่ยนให้เราใบเดียวเมื่อกี้นี่มีมีเงินบ่ฮอดบ่ฮอดล้านนะมีเงินอยู่อ่าเก้าแสนเนาะเปลี่ยนให้เราพันหนึ่งได้หกแสนสามเหลืออยู่เงินสามแสนกีบในกระเป๋าบัดนี้
โดย โดย
<laughs> โอเคได้อซะเด้อ
โดย
อ่าเยี่ยมยามตอนเช้าพี่น้องในคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ
สบายดี
สบายดีสบายดีเดี๋ยวเรารอลุ้นนำกันอีกเทื่อนึงพี่น้องว่าสิยกย่อกระตูบหรือว่าสิลือสิมั่งโอ้ยหอมหนูบักลุงเฮิมไม่ได้บาทนี่พี่น้องเอ้ย <sighs> ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องอัปเดตเยี่ยมยามน้องเอสเนาะอ่ายามเช้าๆพี่น้องเอ้ยอ่าพร้อมคู่ข่าวเพิ่มเติมเนาะว่าสิยกย่อกระตูบอ่าปรับเปลี่ยนใหม่เพราะว่าสิไถหน้าดินไปนี่เบิดเลยพี่น้องเอ้ยอ่าเอาดีมุกดีใจนำเพิ่นหลายๆทางพ่อน้องเอสพี่น้องเอ้ยเนาะไปซะคลิปนี้ลาก่อนสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ